ในวันที่เจ้าบ่าวยิ้มรับคำสาบาน เขาไม่รู้เลยว่าเจ้าสาวที่ยืนข้างเขาไม่มีเงา งานวิวาห์สุดหรูที่ควรเป็นวันแห่งความรักกลับกลายเป็นประตูสู่ความตาย และพันธะที่ไม่มีวันสิ้นสุด ใครคือเจ้าสาวตัวจริง ทำไมมีสี่คนแต่ทุกคนพูดว่าตัวเองคือคนแรก และเจ้าบ่าวจะรอดจากพิธีที่ไม่มีวันจบนี้ได้อย่างไร ติดตามเรื่องราวสุดสั่นประสาทนี้ให้จบ แล้วคุณจะไม่มองงานแต่งงานเหมือนเดิมอีกต่อไป วิวาห์สะเทือนวงการ ตำรวจหนุ่มผู้เคร่งขรึม กับเจ้าสาวฝาแฝดสุดลึกลับ งานแต่งจัดขึ้นในคฤหาสน์เก่าริมหน้าผา ลมทะเลพัดแรง กลิ่นเค็มปะปนกับกลิ่นดอกไม้ เสียงคลื่นซัดกระทบโขดหินดังก้อง แขกเรือแต่งกายหรูหรา แต่อารมณ์กลับเงียบงัน ดวงตาหลายคู่สอดส่อง จับจ้องเจ้าสาวทั้งสอง ยืนเคียงข้างกัน เหมือนเงาสะท้อนในกระจก รอยยิ้มเย็นเยียบราวกับรู้ความลับบางอย่าง เจ้าบ่าวคือร้อยตำรวจโทภากิน ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นคนซื่อตรง แต่ในคืนก่อนแต่งงาน เขาได้รับซองจดหมายปริศนา เขียนด้วยลายมือสั่นคลอน ข้อความเดียว มีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่เป็นของจริง เขาเก็บความสงสัยไว้เงียบๆ ระหว่างพิธีสาบาน เสียงพระสวดดังก้อง แต่เสียงหัวใจเขาดังยิ่งกว่า เมื่อถึงเวลาสวมแหวน มือของเจ้าสาวทั้งสองสั่นไหว เหงื่อเย็นไหลตามฝ่ามือ แหวนทองหลุดจากมือภากิน ตกกระทบพื้นเสียงดังกริก สายตาทุกคู่หันมาทันที หนึ่งในเจ้าสาวรีตามองเขา ริมฝีปากกระตุกขึ้นเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่ไม่ควรปรากฏในงานแต่ง แล้วเสียงแหลมกรีดร้องก็ดังขึ้นจากท้ายแถว หญิงรับใช้ล้มลง ชี้นิ้วสั่นๆไปยังหน้าต่างชั้นสองของคฤหาสน์ ที่นั่นมีเงาหญิงสาวอีกคนหนึ่ง ยืนอยู่ในชุดเจ้าสาวเช่นกัน เจ้าสาวคนที่สาม เงาสะท้อนที่ไม่ควรมีอยู่จริง ภากินชะงัก รู้สึกเหมือนลมหายใจถูกกระชาก พื้นห้องหมุนคว้าง เขามองเจ้าสาวฝาแฝดตรงหน้าอีกครั้ง แต่แววตาทั้งสองไม่ใช่ความกลัว หากเป็น เขาได้ยินเสียงกระซิบใกล้หู เย็นยะเยือกจนขนลุก เจ้าสาวที่แท้จริงไม่เคยเชิญใครมา เสียงกระซิบหายไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจของภากิน หอบที เหมือนเพิ่งวิ่งหนีจากบางสิ่ง แขกในงานเริ่มแตกตื่น บางคนลุกขึ้น บางคนถอยหลัง เสียงเก้าอี้ครูดกับพื้นไม้ดังระงม ภากินหันกลับไปมองหน้าต่างชั้นสอง เงานั้นยังคงยืนอยู่ ไม่ขยับ ไม่ไหวติง แสงจันทร์ส่องทะลุม่านบาง เผยให้เห็นดวงตากลมโต จ้องมาที่เขาโดยไม่กระพริบ นั่นใครพากินพึมพำ ไม่มีใครตอบ เจ้าสาวฝาแฝดเดินเข้ามาใกล้ ช้าๆ จังหวะฝีเท้าเหมือนนาฬิกาไขลาน เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้น ดังตึก ดึก ดึก เธอเป็นใครกันแน่พากินถาม แต่ทั้งสองกลับยิ้ม ยิ้มที่เหมือนกันทุกกระเบียดนิ้ว ยิ้มที่ไม่บอกอารมณ์ใดๆ เขาก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นโครม เหมือนจะระเบิด ทันใดนั้น แชนเดอเลียเหนือศีรษะก็สั่นไหว เสียงโลหะกระทบกันดังแกร่งกราง แขกเงยหน้ามองพร้อมกัน บางคนร้องลั่น แชนเดอเลียตกลงมา พังครืนตรงกลางเวที ฝุ่นตลบอบอวน แสงไฟดับวูบ ทุกอย่างตกอยู่ในความมืด แล้วเสียงหัวเราะแผ่วเบาก็ดังขึ้น เบา แต่เยือกเย็น หัวเราะจากหญิงสาวสามคน พร้อมกัน พากินหลับตาแน่น มือกำปืนไว้แน่นในกระเป๋าเสื้อ เขารู้แล้วว่า สิ่งที่เขาแต่งงานด้วยวันนี้ อาจไม่ใช่คนเลยก็ได้ เปลือกตาของเขาสั่น ราวกับร่างกายปฏิเสธที่จะรับรู้ความจริง แต่สัญชาตญาณตำรวจผลักให้เขาเปิดตา ต้องเผชิญหน้า ไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือของแขกเริ่มส่อง ลำแสงวูบวาบไปทั่วห้อง เผยให้เห็นเศษแก้ว สายแพร กลีบดอกไม้กระจายเกลื่อน แต่ไม่มีเงาของเจ้าสาว ไม่มีแม้แต่รอยเท้า พากินก้าวไปข้างหน้า ช้าๆ แสงไฟวาบจากมือถือฉายผ่านร่างหนึ่ง เขาสะดุ้ง เงานั้นอยู่ข้างหลังเสา นิ่งเหมือนรูปปั้น ชุดเจ้าสาวเปื้อนฝุ่น ผมยาวปรกหน้า ตอบฉัน เขากระซิบ เสียงตัวเองแหบพร่า เธอคือใคร ร่างนั้นไม่ขยับ ไม่หายใจ ไม่มีแม้แต่เสียงกระดิกนิ้ว จนกระทั่ง เธอเงยหน้า ดวงตาแดงฉาน ไม่มีม่านตา มีเพียงโพรงลึกว่างเปล่า ที่สะท้อนเงาของเขาอยู่ตรงกลาง พากินผงะ หัวใจหยุดเต้นวูบเดียว ขาทั้งสองแทบไร้เรี่ยวแรง เสียงกระจกแตกดังมาจากด้านหลัง หันกลับไป เห็นร่างอีกสองร่าง เจ้าสาวฝาแฝด เดินออกจากกระจกที่แตกร้าว เหมือนเดินออกมาจากอีกโลกหนึ่ง เรารอเขามานานแล้ว เสียงของทั้งสองประสานกัน แผ่วเบา แต่แทรกซึมเข้าไปในกระดูก ร่างขาเริ่มเคลื่อนไหวเอง เหมือนถูกบังคับ พากินไม่อาจต่อต้าน หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บ แต่ร่างกายก้าวเดิน เข้าไปในแสงเงานั้น ตรงไปยังเวทีที่ไม่มีใครอยู่ และในความมืด เสียงหนึ่งกระซิบอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม วันนี้เจ้าบ่าวต้องเป็นของพวกเรา เขาอยากจะตะโกน แต่เสียงเหมือนติดอยู่ในลำคอ เปล่งออกมาได้แค่เสียงหายใจหนักหน่วง มือของเจ้าสาวฝาแฝดเอื้อมมาจับแขนเขา เย็นเฉียบ เหมือนจุ่มลงในน้ำแข็ง สัมผัสนั้นไม่ใช่เพียงความเย็น แต่มีบางอย่างลึกกว่านั้น คล้ายแรงดูดจากก้นบึ้งของบางสิ่ง ที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ สายตาเขาสั่นไหว ภาพตรงหน้าบิดเบี้ยว ผนังคฤหาสน์เริ่มเปลี่ยน กลายเป็นกำแพงหินชื้น มีคราบน้ำตาและรอยเล็บขูดอยู่เต็ม พื้นไม้กลายเป็นหินแกร่ง เย็น ชื้น มีกลิ่นเน่าเปื่อยแทรกซึม เขาถูกพาไปตรงกลางห้อง ใต้แชนเดอเลียที่ตกลงมา แต่ตอนนี้มันกลับขึ้นไปอยู่บนเพดานอีกครั้ง สมบูรณ์ เหมือนไม่เคยหล่น เสียงสวดแปลกประหลาดดังขึ้น ไม่ใช่ภาษาคน ทุ้มต่ำ รัวเร็ว เหมือนเสียงสะกดจิต เจ้าสาวฝาแฝดเริ่มเดินวนรอบเขา ช้าๆ เหมือนในพิธีกรรมบางอย่าง ริมฝีปากขยับ แต่ไม่มีเสียงพูดออกมา เงาจากแสงเทียนบนผนังขยับตาม แต่ไม่ใช่เงาของพวกเธอ เป็นเงาของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า สูงกว่า มีเขาแหลมยื่นออกจากหัว เขาพยายามขยับ แต่ขาไม่ตอบสนอง แขนชา หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก แล้วมือหนึ่งก็เอื้อมมาจากด้านหลัง วางบนไหล่ของเขาเบาๆ น้ำหนักไม่มาก แต่หนักแน่นเหมือนภูเขาทั้งลูก เสียงกระซิบครั้งสุดท้ายดังขึ้นข้างหู ชัดเจน เยือกเย็น และเต็มไปด้วยความกระหาย ยินดีต้อนรับสู่พิธีวิวาห์ของวิญญาณ พากินตัวสั่น ทุกกล้ามเนื้อเกร็งแน่น ขณะดวงตาเบิกโพลง พยายามมองไปทางมือที่แตะไหล่ แต่สิ่งที่เห็น ไม่ใช่มือของมนุษย์ นิ้วยาวเรียว ผิวแตกร้าว เหมือนหินเก่าที่แช่อยู่ใต้ทะเลพันปี เล็บยาวสีดำสนิท ปลายงุ้มลง ราวกับจะเจาะทะลุเข้าไปในร่าง กลิ่นกำมะถันลอยคละคลุ้ง แสบจมูก ทำให้เขาแทบอาเจียน แสงเทียนรอบห้องวูบไหว แล้วดับลงพร้อมกัน ทันใดนั้นทุกอย่างก็เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงเลือดไหลในหู หัวใจเขากระแทกอก ดวงตากวาดมอง มองหาทางหนี แต่มีกำแพงหินล้อมรอบ เจ้าสาวฝาแฝดหยุดเดิน หันมามองเขา ยิ้มกว้าง ริมฝีปากแยกออก จนเห็นฟันเรียงซี่ แหลม เหมือนไม่เคยมีไว้เพื่อกิน แต่เพื่อกัด เจ้าบ่าว พร้อมจะสละวิญญาณแล้วหรือยัง เสียงของพวกเธอประสานกัน แต่ไม่ใช่แค่สองเสียง เหมือนมีอีกหลายสิบเสียง ซ้อนกันในคำพูดนั้น พากินกัดฟันแน่น สมองสั่งให้ลุก สั่งให้วิ่ง แต่ร่างไม่ขยับ จากมุมมืดของห้อง เสียงฝีเท้าดังขึ้น ช้า มั่นคง และตรงมาที่เขา จากเงานั้น หญิงสาวในชุดเจ้าสาวคนที่สาม ก้าวออกมาช้าๆ ไม่มีเลือด ไม่มีแผล แต่บนใบหน้ามีเพียงแววตาอ้างว้าง เธอหยุดตรงหน้าเขา มองลึกเข้าไปในดวงตาเขา แล้วพูดเพียงคำเดียว เสียงแผ่ว แต่แน่นิ่ง หนีไป คำว่าหนีไป เหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจพากิน มันปลุกบางอย่างในตัวเขา สัญชาตญาณที่ลึกที่สุด สัญชาตญาณของการเอาตัวรอด เขาเบิกตากว้าง แรงกลับมาที่ปลายเท้า หัวใจเต้นแรง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะเขาตัดสินใจจะสู้ เขาเบี่ยงตัว กระชากแขนออกจากเงานิ้วเย็นเฉียบ มือขวาคว้าปืนประจำกาย กระบอกสั้นแต่เปี่ยมพลัง ในขณะที่เสียงหัวเราะรอบห้องแปรเปลี่ยน จากช้าเป็นเร็ว จากนุ่มนวลเป็นโหยหวน เงาทั้งหลายพุ่งเข้ามา ราวกับคลื่นทะเลสีดำกลืนแสง เสียงฝีเท้าดังก้อง กรอบเงาของเจ้าสาวฝาแฝดบิดเบี้ยว ดวงตาพลิกกลับ กลายเป็นโพรงว่างเปล่า พากินยกปืน ลั่นไกใส่พื้น เสียงปืนดังสะท้อน กระเบื้องแตกร้าว ประกายไฟปลิวว่อน ฝุ่นควันกลบทั่วห้อง เขาอาศัยจังหวะนั้น พุ่งตัวออกไปทางบันได ไหล่กระแทกกับราวไม้ เสียงร้องกรีดแหลมตามหลัง เหมือนจะฉีกเขาเป็นชิ้นๆด้วยเสียง เขาวิ่งผ่านโถง ผ่านภาพวาดเก่าแก่บนผนัง ที่ตอนนี้เคลื่อนไหวได้ ภาพหญิงสาวในกรอบหันตามเขา ดวงตาไหลเป็นเลือด ปากอ้าร้องไร้เสียง บันดวนดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด แต่เขาไม่หยุด ไม่มองย้อนกลับ หัวใจเต้นสลับกับเสียงฝีเท้าตัวเอง แล้วเขาก็เห็นแสง แสงจากประตูไม้เก่า มีแสงจันทร์ลอดผ่านรอยแยก เขาเอื้อมมือกำลูกบิด บิดแรง แต่มันไม่ขยับ ประตูลั่นดังเอียด แล้วเสียงกระซิบที่เขาจำได้ดี ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้มาก เหมือนมาจากด้านในหัว ไม่มีใครหนีจากงานวิวาห์นี้ได้ มือที่กำลูกบิดเริ่มสั่น เหงื่อเย็นชื้นไหลลงตามหลังมือ เสียงกระซิบยังคงดัง ก้องอยู่ในกะโหลก เหมือนมีใครบางคนซ่อนอยู่ในความคิดของเขา ดวงตาเขาเบิกโพลง ร่างสั่นระริก แต่นิ้วไม่ปล่อยจากลูกบิด ทันใดนั้น ประตูก็เปิดเอง ช้า ช้า บานไม้หนาแง้มออก เผยให้เห็นทางเดินแคบทอดยาว กรวดแหลมกระจายเต็มพื้น มีเพียงแสงจันทร์ส่องสลัว เขาก้าวขาออกไป ฟ้าอากาศเย็นเฉียบ แสงสลัวข้างนอกไม่ใช่ความปลอดภัย แต่มันคือความเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้น ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังขึ้นจากด้านหลัง หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า หยุดตรงกรอบประตู พากินหันกลับช้าๆ และเขาก็เห็น เจ้าสาวทั้งสาม ยืนเรียงแถว เงียบ นิ่ง ริมฝีปากคลี่ยิ้ม กลางหน้าผากของเจ้าสาวคนที่สาม มีรอยแผลเป็นรูปสัญลักษณ์บางอย่าง วงกลมไขว้เส้น เหมือนตราประทับโบราณ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจน แทรกซึมผ่านอากาศ เจ้าเป็นคนเลือกเดินออกมา แต่เจ้าลืมไปหรือไม่ ว่านี่ไม่ใช่พิธีสำหรับเจ้าสาว พากินก้าวถอยหลัง แต่เท้าเหยียบลงบนกรวด พื้นทรุด ราวกับไม่มีอะไรอยู่ใต้เท้าอีกต่อไป เขาร่วงลง ทะลุผ่านความมืด เสียงหวีดลมตัดอากาศ ดังก้องอยู่ในหู และก่อนที่ร่างจะกระแทกพื้น เขาเห็นภาพสุดท้าย ภาพของตัวเขาเอง ในชุดเจ้าบ่าว ยืนอยู่ในคฤหาสน์ แต่เป็นภาพสะท้อนจากดวงตาของใครบางคน ไม่ใช่ภาพจากโลกนี้ และเขาไม่แน่ใจอีกต่อไป ว่าเขายังเป็นคนอยู่หรือไม่ ร่างกระแทกลงสู่พื้นอย่างแรง แต่กลับไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีเสียงกระดูกหัก ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ เขาลืมตาขึ้น พบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นหินเรียบ รอบตัวเป็นห้องกลม ผนังเต็มไปด้วยสัญลักษณ์โบราณ สลักลึกลงในหิน บางสัญลักษณ์เคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนมีชีวิต แสงสีแดงสลัวลอยจากเพดาน ส่องลงตรงกลางห้อง ที่ซึ่งมีแท่นหิน และบนแท่นนั้น มีร่างของเขาเอง นอนนิ่ง หลับตา ในชุดเจ้าบ่าว เหมือนศพในพิธีกรรม พากินลุกขึ้น หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง แต่มือเขากลับโปร่ง โปร่งจนมองเห็นทะลุผ่านตัวเอง เขาหันขวับ มองร่างกายของตัวเองบนแท่นอีกครั้ง แล้วเขาก็เข้าใจ เขาไม่ได้รอด เขาไม่เคยหนี เสียงกระซิบกลับมา ล้อมรอบ ดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับใครนับพันกำลังกระซิบพร้อมกัน วิญญาณของเจ้าถูกเรียกมาแล้ว เจ้าคือผู้ถูกเลือก ผู้สืบทอดพันธะ แห่งงานวิวาห์นิรันดร์ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากความมืดรอบข้าง ช้า หนักแน่น จังหวะมั่นคงเหมือนเสียงหัวใจปีศาจ ประตูบานหนึ่งเปิดออก และพวกเธอก็ปรากฏตัวอีกครั้ง เจ้าสาวทั้งสาม เดินเรียงแถวเข้ามาในห้อง ไม่มีเงา ไม่มีเสียง มีเพียงความเย็นจัดที่ตามติด เจ้าสาวคนกลางยื่นมือออกมา เรียวนิ้วของเธอเรืองแสงสลัว ดวงตาเธอเปลี่ยนเป็นสีขาวนวล ไม่มีรูม่านตา ไม่มีแม้แต่สัญญาณของความมีชีวิต เธอกระซิบ เสียงหวานราวกับบทเพลงกล่อมเด็ก ถึงเวลาแล้วเจ้าบ่าว พิธีต้องดำเนินต่อไป ไม่มีใครหลีกเลี่ยงมันได้ แม้แต่ความตาย พากินถอยหลัง แต่แผ่นหลังชนกับผนังหินเย็นเฉียบ ไม่มีทางหนี ไม่มีช่องว่าง เขาถูกปิดล้อมไว้ โดยเงา โดยเสียง และโดยพันธะบางอย่าง ที่เขาไม่เคยรู้ตัวว่าผูกไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เจ้าสาวทั้งสามค่อยๆล้อมเขา ฝีเท้าเงียบ แต่ความกดดันหนักหน่วง เหมือนอากาศรอบตัวหนาแน่นขึ้นทุกวินาที แท่นหินกลางห้องเริ่มสั่น ร่างของเขาเองที่นอนอยู่ ขยับเล็กน้อย ข้อนิ้วกระตุก เปลือกตาสั่นไหว เหมือนกำลังจะตื่นขึ้น แต่ไม่ใช่ด้วยจิตวิญญาณของเขาอีกแล้ว เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงสวด ชัดเจนขึ้น เป็นภาษาที่ไม่มีในโลกมนุษย์ แต่เขากลับเข้าใจทุกคำ ราวกับมันถูกสลักไว้ในเลือดของเขาเอง เสียงของพวกเธอประสานกัน สอดประสานเป็นจังหวะหลอนประสาท ดังก้องสะท้อนในห้องหิน ทุกประโยคที่เอ่ย เหมือนตอกตรึงลงกลางกระดูกสันหลัง ข้าขอเรียกวิญญาณเจ้าบ่าว จงหลอมรวมกับเนื้อ จงเป็นภาชนะนิรันดร์ของพันธะที่ไม่อาจถูกทำลาย เจ้าสาวคนหนึ่งวางมือบนหน้าอกเขา สัมผัสนั้นแผ่ซ่านเข้าไปในจิต รู้สึกเหมือนถูกเปิดออก ไม่มีเกราะป้องกัน ความทรงจำหลั่งไหลออกจากหัวใจ ภาพในอดีต คำสาบาน ความหวัง ถูกกลืนหายไปทีละภาพ เขาร้องออกมา แต่ไม่มีเสียงหลุดจากปาก มีเพียงเงียบ ลึก และว่างเปล่า ทันใดนั้น เสียงหนึ่งแทรกขึ้นมา ต่างจากเสียงอื่นทั้งหมด เป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง แผ่วเบา แต่เด็ดขาด หยุดเถอะ พวกเจ้าไม่เห็นหรือ เขายังไม่ยอม เจ้าสาวทั้งสามหันขวับ พร้อมกัน ช้า ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงเรืองแสง มองไปยังเงาที่โผล่จากมุมห้อง และพากิน ก็เห็นเธออีกครั้ง หญิงสาวในชุดเจ้าสาวคนที่สี่ ที่เคยกระซิบให้เขาหนีไป ครั้งนี้เธอไม่อ่อนแรง ไม่หวาดกลัว เธอยืนมั่นคง ในมือถือเทียนเล่มเล็ก แสงไฟสั่นไหว แต่ไม่ดับ ฉันคือเจ้าสาวคนแรก เธอกล่าว เสียงแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยไฟแห่งความเสียสละ และฉันจะไม่ยอมให้เจ้าบ่าวคนนี้ กลายเป็นเหยื่ออีกคน แสงจากเทียนในมือเธอ สว่างขึ้นอย่างช้าๆ จากประกายเล็กจาง กลายเป็นเปลวไฟแรงกล้า เปล่งรัศมีสีทองอบอุ่น ที่ตัดผ่านความมืด ไล่เงาดำที่เคยคืบคลานเข้าหาพากิน เจ้าสาวทั้งสามชะงัก ร่างกายเริ่มสั่น แสงนั้นเหมือนเผาผลาญบางสิ่งในตัวพวกเธอ ผิวซีดจาง ริมฝีปากเริ่มแห้งแตก เสียงสวดขาดช่วง กลายเป็นเสียงแหลมแสบหู เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธเกรี้ยว พากินหันมามองหญิงสาวคนที่สี่ เขาจำได้แล้ว เธอคือภาพในฝัน คือดวงตาที่เคยร้องขอ คือเสียงที่ครั้งหนึ่งเคยบอกเขาว่า อย่าไว้ใจภาพลวงตา เธอก้าวเข้ามาใกล้ วางเทียนลงกลางห้อง เปลวไฟลุกโพลงขึ้นสูง หมุนเป็นเกลียว กลายเป็นวงแหวนแสง แผ่ขยายไปรอบห้อง แท่นหินเริ่มแตกร้าว ร่างของพากินบนแท่นขยับอีกครั้ง แต่คราวนี้ เปลือกตาลืมขึ้น เผยดวงตาที่เป็นของเขาเอง กลับมา เต็มไปด้วยความตกใจ สับสน และความหวังเลือนราง หญิงสาวในชุดเจ้าสาวคนแรก หันมามองเขา สายตาเศร้าแต่แน่วแน่ ฟังฉันให้ดีพากิน เธอพูด ช้า ชัด เหมือนกำลังส่งคำสั่งสุดท้ายผ่านหัวใจ เธอมีโอกาสเดียว ต้องเลือกตอนนี้ ระหว่างนี้ หรือจบมันทั้งหมด เพื่อไม่ให้ใครต้องถูกเรียกมาอีก พากินกำหมัดแน่น สมองหมุนวุ่น หัวใจเต้นระรัว แสงจากเทียนกำลังเริ่มจาง เจ้าสาวทั้งสามแม้จะอ่อนแรง แต่กำลังเริ่มฟื้นตัว เสียงคำรามต่ำๆดังมาจากลำคอพวกเธอ ไม่ใช่เสียงมนุษย์ พากินมองหน้าเธอ หญิงสาวที่ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น พร้อมเสียสละอีกครั้ง แล้วเขาก็พูดออกมา เสียงสั่นแต่ชัดเจน บอกฉัน จะจบมันได้อย่างไร หญิงสาวยิ้ม เป็นรอยยิ้มเศร้า ที่ซ่อนน้ำตาไว้ลึกในหัวใจ เธอก้าวเข้าใกล้ สายตาจับจ้องที่เปลวเทียน แสงสลัวสะท้อนในดวงตาเธอ เหมือนแสงจากอดีตการไกล เจ้าบ่าวคือกุญแจ เธอหยิบมีดเล่มหนึ่ง ด้ามหินแกะสลัก ใบมีดบางเฉียบ มีอัครเรืองแสงสลักอยู่ พากินถอยหนึ่งก้าว มองใบมีด แล้วมองหน้าเธอ ต้องใช้เลือดของเจ้าบ่าว ปิดวงจรนี้ ปิดพิธีนี้ และส่งพวกเธอกลับไป เจ้าสาวทั้งสามเริ่มกรีดร้อง ร่างบิดเกร็ง ผิวแตกร้าว เงาดำแผ่ซ่านจากใต้เท้าพวกเธอ ราวกับรากไม้เน่าเปื่อย ดิ้นรนจะจับเหยื่อ เจ้าต้องแทงตัวเองลงบนแท่น ด้วยมือของเจ้าเอง และยอมเสียสิ่งที่สำคัญที่สุด ความทรงจำสุดท้ายที่ยังหลงเหลือ เกี่ยวกับโลกภายนอก พากินมองมีด น้ำหนักของมันในมือ เย็นจัด เหมือนหินที่ฝังอยู่ใต้หิมะพันปี เขาหันมองแท่นหิน ร่างที่นอนอยู่บนนั้น ตอนนี้ลุกขึ้นนั่ง และสบตากับเขา ไม่มีใครพูด เพราะไม่มีคำใดจะอธิบายความรู้สึกนี้ได้ หญิงสาวเดินไปอยู่ด้านหลังเขา เงียบ มั่นคง หากเจ้าทำ เจ้าจะไม่ใช่พากินคนเดิมอีกต่อไป แต่เจ้าจะเป็นคนสุดท้าย ที่หยุดคำสาปนี้ได้ เจ้าสาวทั้งสามพุ่งเข้าใกล้ มือยาวเหยียดคว้าอากาศ ฟันแหลมเผยอ แต่ทันใดนั้น วงแหวนแสงก็ขยายออก ตัดผ่านร่างพวกเธอ เสียงแหลมปานจะแตกกระดูกดังขึ้น พากินยกมีด มือสั่น ดวงตาสะท้อนแสงเปลวไฟ เขาหลับตา สูดลมหายใจสุดท้าย แล้วกระซิบเบาๆ เพื่อเธอ เพื่อทุกคนที่ถูกลืม แล้วปลายมีดะก็จมลงสู่หัวใจตัวเอง เสียงโลหะเฉือนเนื้อ แผ่วเบาแต่หนักแน่น เจ็บปวดราวกับทั้งร่างถูกฉีกออกจากกัน เลือดสีแดงสด ไหลอาบลงบนแท่นหิน หยดแรกที่กระทบพื้น สั่นสะเทือนไปทั้งห้อง แท่นหินเรืองแสง เส้นสลักโบราณเรืองขึ้นทีละเส้น แสงสีทองแพร่กระจาย กวาดผ่านอากาศ ไล่เงาดำราวกับเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ เจ้าสาวทั้งสามกรีดร้อง เสียงแหลมแตกกระจาย ร่างของพวกเธอเริ่มแตกร้าว ดวงตาเปลี่ยนเป็นโพรงว่างเปล่า ก่อนจะระเบิดเป็นผงเถ้า ล่องลอยกลับสู่ความมืดที่เคยซ่อนอยู่ หญิงสาวในชุดเจ้าสาวคนแรก หลับตา ใบหน้าเปื้อนน้ำตา แต่แฝงไว้ด้วยความโล่งใจ ร่างของพากินที่ยืนอยู่ เริ่มโปร่งแสง ภาพในห้องค่อยๆ เลือน แท่นหินสลาย ผนังหายไป สัญลักษณ์จางลง ราวกับมันไม่เคยมีอยู่จริง เขารู้สึกถึงบางสิ่ง ค่อยๆดึงความทรงจำออกจากหัวใจ ภาพของโลกภายนอก ผู้คนที่เขารัก ชื่อของแม่ กลิ่นกาแฟยามเช้า เสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมงาน ทุกอย่างกำลังจางหาย เขายืนนิ่ง ยอมรับ และปล่อยให้มันหลุดมือไปทีละชิ้น ไม่มีน้ำตา ไม่มีเสียง เพียงแค่เงียบ และสงบ หญิงสาวเดินเข้ามาหาเขา ยิ้มสุดท้าย แสงไฟจากเทียนเล่มเล็ก ลอยขึ้นเหนือศีรษะ ก่อนจะดับลงอย่างนุ่มนวล ขอบคุณ เธอกระซิบ แล้วร่างเธอก็กลายเป็นละอองแสง ปลิวหายไปกับสายลม เหลือเพียงพากิน ยืนอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า เงียบงัน ไม่มีความคิด ไม่มีชื่อ ไม่มีอดีต แต่ก็ไม่มีคำสาปอีกต่อไป ร่างของเขาค่อยๆ ละลาย กลายเป็นแสงจาง ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีเสียง มีเพียงความรู้สึกเหมือนละลายลงในจักรวาล ทุกสิ่งรอบตัว กลายเป็นความว่าง กว้างใหญ่ ไร้ขอบเขต แต่ไม่เปลี่ยวเหงา ในห้วงสุดท้ายของการรับรู้ เขาเห็นแสงสว่าง จุดเล็กๆ ไกลโพ้น สั่นไหวราวกับกำลังเรียกหา ไม่มีชื่อเรียก ไม่มีตัวตน แต่ในแสงนั้น มีความอบอุ่น และเขาก็เคลื่อนไปหา เบา ล่องลอย ไร้น้ำหนัก เหมือนถูกกลืนกลับเข้าไปในสิ่งที่เก่ากว่าเวลา เสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงกระซิบ ไม่ใช่เสียงสวด แต่เป็นเสียงหัวใจ เต้นเพียงหนึ่งครั้ง ดังก้องไปทั่วความว่าง จากนั้น ทุกอย่างก็หายไป เหลือเพียงตำนาน ของเจ้าบ่าวที่ไม่มีชื่อ เจ้าสาวที่ไม่มีภาพถ่าย และพิธีวิวาห์ซึ่งไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงอีกเลย หลายปีผ่านไป คฤหาสน์หลังนั้น ถูกปล่อยร้าง ไม้ผุพัง เถาวัลย์ปกคลุม ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีก คนในหมู่บ้านเล่าว่า ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง จะได้ยินเสียงเปียโนเก่า เล่นเพลงวิวาห์แผ่วเบา ดังก้องออกมาจากห้องโถงที่ไม่มีใครอาศัย บางคนบอกว่า เห็นแสงเทียนเล่มหนึ่ง ลอยอยู่ริมหน้าต่าง เหมือนมีใครยังรอใครอีกคน ที่ไม่มีวันกลับมา เรื่องเล่ากลายเป็นตำนาน ตำนานกลายเป็นคำเตือน ว่าในโลกนี้ บางพิธีไม่ควรถูกขัดขวาง บางความลับไม่ควรถูกเปิดเผย และบางความรัก ยิ่งลึก ยิ่งอันตราย แต่สำหรับพากิน แม้เขาจะไม่มีชื่อในประวัติ ไม่มีภาพในกรอบ ไม่มีหลุมศพให้จดจำ เขากลับเป็นเพียงเสียงกระซิบ ในคืนเงียบสงัด บอกเตือนผู้ที่หลงทางเข้ามา ว่า หากเจอเจ้าสาวที่ไม่มีเงา อย่าตอบรับคำเชิญไปงานวิวาห์ เพราะบางคำสาบาน ไม่ได้จบลงที่คำว่าตลอดไป